โอ้โห ช่วงนี้ที่จะพูดเนี่ยครับไปเรื่องต่างประเทศ ไปเรื่องไกลตัว แต่มันจะมาใกล้ตัว เราอย่างแน่นอน นั่นก็คือเรื่องสงครามโลกครั้งที่สาม ที่ผมอยากจะเอามาเตือน ท่านผู้ชมและพี่น้องประชาชนคนไทย ผมเนี่ยติดตามสงครามโลก ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองมาอย่างใกล้ชิดอ่านมามากนะครับ ทั้งสองครั้งนั้นเนี่ยเกิดขึ้น เพราะอังกฤษฝรั่งเศสรบกับเยอรมัน ครั้งที่สองเนี่ยลามมาเอเชียด้วย เพราะญี่ปุ่นมาร่วมสังฆกรรมกับเยอรมัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการรบในตอนนั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นการช่วงชิงผลประโยชน์นะที่ฝรั่งเศสกับเยอรมันเป็นเจ้าอาณานิคมล่าไปทั่วโลกนะแล้วก็มากระทบกับเยอรมัน อเมริกาเรียกว่าเข้ามาฉวยโอกาส แต่สงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยนะครับ มันน่าสนใจในสถานการณ์โลกที่เกิดขึ้นในขณะนี้ โลกมันเกิดแรงเหวี่ยงไม่ได้เป็นขั้วแบบเดิมนะ มันลงรายละเอียดลึก แต่ภายใต้รายละเอียดดังกล่าวเนี่ยนะครับ ที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยก็ต้องกลับมาเรียนท่านผู้ชมก่อนว่า ที่ต้องมาพูดมาเตือนเนี่ยครับ ก็เพราะมีคำเตือนจากพ่อแม่ครูอาจารย์ นั่นก็คือหลวงปู่ชอบนะครับ ฐานสโม ซึ่งผมคิดว่าเราท่านทั้งหลายที่นับถือพระพุทธศาสนานะครับ แล้วก็ให้ความนับถือต่อพ่อแม่ครูอาจารย์ลูกศิษย์หลวงปู่มั่น ก็ย่อมรู้จักชื่อของหลวงปู่ชอบได้ดี เรื่องของเรื่องเนี่ยครับ มีพระรูปหนึ่งครับ ชื่อครูบากล้วย หรือพระอาจารย์วีรศักดิ์ธีรพัทโทนะครับ เป็นลูกศิษย์เป็นพระที่อุปถากนะของหลวงปู่ชอบเนี่ยมาเล่าให้ฟัง แล้วช่อง YouTube นะครับของคุณวัฒนาเคาเจอร์ หรือเรียกชื่อว่าวัฒนาเคาเจอร์เนี่ยนะครับ เอามาเผยแพร่ก็ต้องขอขอบพระคุณมาณที่นี้ เหตุที่ผมต้องมาขยาย เพราะต้องการจะเตือนจริงๆครับ เรื่องราวเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับครูบากล้วยนะครับ หรือพระอาจารย์วีรศักดิ์เนี่ยครับ ท่านก็เล่าให้ฟัง มีคลิปวิดีโอเรียบร้อยนะครับ ตอนที่ท่านมาเล่าเนี่ยนะครับ ก็เล่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก เนี่ย ท่านเล่าว่าแบบนี้ หลวงปู่ชอบนะครับ ท่านไปเผยแพร่ธรรมะที่อเมริกา แล้วก็ไปโปรดญาติโยมนะครับ ที่นิวยอร์กนะครับ ลูกศิษย์ของท่านเนี่ยนะ อยู่คอนโดชั้น สิบหก ที่แมนฮัตตันนะครับ ท่านก็บอกให้ลูกศิษย์เนี่ยว่าถ้ามีเงินเนี่ยนะ ให้ไปซื้อ บ้านอยู่ข้างนอก นะ อย่าอยู่คอนโดนะลูกศิษย์ก็บอกว่าโอ้โหหลวงปู่ค้าที่ดินนิวยอร์กมันแพงมากนะ ท่านก็บอกว่าน่ะ ให้ไป ซื้อข้างนอกแล้วกัน นะ แล้วท่านก็ชี้ไปที่ตึก World Trade บอกว่าต่อไปตึกนี้เนี่ยนะมันจะพัง นะ มันจะล้มหายตายจาก นะท่านผู้ชมครับ ท่านบอกว่า จะมีแขกที่อยู่ตะวันออกกลางเนี่ย ขี่เครื่องบิน มาตำตึกคือหมายถึงว่าชนตึก ทั้งสองตึก โดยขี่เครื่องบินมาสองลำ แล้วเกิดไฟไหม้ขึ้นมีฝรั่งและคนไทยตายซึ่งเหตุการณ์นั้นมีคนไทยตายจริงๆครับและปรากฏว่า หลังจากนั้น ประมาณสิบปี ก็เกิดเหตุการณ์ นายวันวัน นะครับ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ขึ้นจริงๆแล้วก็ลูกศิษย์ของหลวงปู่ชอบเนี่ยครับ ก็ได้ไปซื้อบ้านเรือนอยู่ ข้างนอกจริงๆและตึกดังกล่าวเนี่ยครับที่หลวงปู่ชอบบอกไว้ว่าจะถูกรื้อก็ถูกรื้อจริงๆเพราะร้าวจากเหตุการณ์นายวันวันมาเล่าเรื่องนี้เพราะอะไรครับก็เพื่อจะย้ำเตือนว่านอกจากท่านทายเรื่องเหตุการณ์นายวันวันแล้วท่านทายเรื่องสงครามโลกครั้งที่สามไว้ด้วยครับท่านบอกว่าจะเกิดสงครามใหญ่รุนแรงกว่าครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง นะครั้งแรกยังไม่มีปรมาณูนะครับครั้งที่สองมีปรมาณู แต่ครั้งที่สามเนี่ย มันมีปรมาณูหลายลูกผู้ใดก็มีฝรั่งก็มีแขกก็มีรัสเซียก็มีจีนก็มีท่านพูดไว้อย่างนี้ครับ ว่า สัญญาณที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามนั้น จะเกิดขึ้นเมื่อแขกรวมตัวกันมาสู้กับอเมริกาและอังกฤษ เมื่อไรที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็คือจุดเริ่มต้นและเหตุการณ์นี้นะครับ ท่านก็ทายว่าจะเกิดขึ้นเพียงแปดเดือน รบกันราบ พนาศูนย์พังทลายกันไปเลยครับ จะทำให้เกิดผลกระทบเนี่ยยาวนานไปสี่ปี และหลังจากที่ปรมาณูลงเยอะเนี่ยนะครับ แกนโลกจะเอียงน้ำมันที่อยู่แถบตะวันออกกลางเนี่ยจะไหลมาฝั่งอ่าวไทย นะครับ ไทยเราจะมีทุกอย่าง จะร่ำรวยเพราะนั้น ท่านก็เตือนว่า ใครมีนาให้ซื้อนาไว้ เพราะต่อไปเนี่ยนะครับห้าประเทศก็คือไทยลาวเขมรพม่าเวียดนามจะปลูกข้าวเลี้ยงคนทั้งโลก ท่านผู้ชมครับ ผมเรียนท่านผู้ชมนะครับ ว่าคำทำนายของหลวงปู่ชอบนั้นมันเกิดเป็นจริงขึ้นแล้ว ประเทศอาหรับและแอฟริกาที่ นับถือศาสนาอิสลามเป็นคนมุสลิมก่อนหน้านี้แตกแยกกัน นะครับ เนื่องจากว่าพี่ใหญ่ของสองฝั่งเนี่ยคือซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านเนี่ยแตกแยกกัน แต่วันนี้นะครับ ซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านจับมือกัน และ เหตุการณ์ที่ท่านผู้ชมรับทราบได้รับรู้ว่าวันนี้เกิดเหตุ ระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ ที่ฉนวนกาซา สถานการณ์ลุกลามขึ้นทุกวัน ทุกวันนะครับ ปกติเนี่ยเวลารบกันเนี่ยนะครับที่ผ่านผ่านมาอิสราเอลชนะทุกทีเพราะได้รับการสนับสนุนอาวุธ จาก สหรัฐอเมริกา และ ยุโรปรบกันในแบบแต่ครั้งนี้ไม่ใช่นะครับรบกันนอกแบบ ยาวนานมาเป็นเดือนแล้ว ยังไม่จบ เพราะ บอกว่าปาเลสไตน์ที่ กาซาขุดอุโมงค์ไว้ ห้าร้อยกิโล รบกันแบบกองโจรเหมือนกับที่เวียดนามรบกับสหรัฐอเมริกาและสหรัฐอเมริกาพังไปตอนนี้นะครับ อิหร่านนะครับเรียกร้อง ให้ผู้นำของห้าสิบรัฐ จีนรัสเซียและประเทศอิสลามทั้งหลาย ให้ร่วมมือกันกดดันอิสราเอลให้ยุติสงครามแต่นั่นเป็นเพียงยุทธวิธีนะครับเพราะอิสราเอลไม่มีทางที่จะยุติ อย่างแน่นอน ดังนั้น ถ้าเรื่องนี้ยังยืดยาวต่อไปบวกด้วยสถานการณ์อื่นๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าญี่ปุ่นกับจีนนะครับจีนไต้หวันที่สหรัฐอเมริกาเข้ามาเกี่ยวข้อง เหตุการณ์ ที่ยูเครนกับรัสเซีย โอ้โห มันจะประเดประดังกันเข้ามา เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราฟังคำเตือนของหลวงปู่ชอบเอาไว้บ้างก็ดีครับสำหรับวันนี้ ชัดครบ จบจริงในทุกประเด็น ขอบพระคุณทุกท่านครับ ตอกย้ำนะครับสถาบันทิศทางไทย เป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของสนธิญาณครับสรุปยอดเงินบริจาคณวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามร้อยสามล้านเก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบสามบาทสี่สิบสตางค์นะครับผู้บริจาคสัปดาห์นี้ สองร้อยหกสิบสอง คนนะครับเป็นเงินทั้งสิ้น สี่แสนแปดหมื่น หกร้อยหกสิบสาม บาทแปดสิบแปด สตางค์รวมผู้บริจาคถึงวันนี้นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด คนนะครับก็ขออนุโมทนา ทุกท่านทุกผู้ทุกคนนะครับกองทุน สงฆ์อาพาธนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ สิบห้าล้านห้าแสนสามหมื่นแปดพันยี่สิบ บาทสี่สิบเจ็ดสตางค์เมื่อยอดสัปดาห์นี้เพิ่มเข้ามาอีก สี่แสนแปดหมื่นหกร้อยหกสิบสาม บาทแปดสิบแปด สตางค์ทำให้กองทุนสงฆ์อาพาธวันนี้รวมทั้งสิ้น สิบหกล้านหนึ่งหมื่น มื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบสี่ บาท สามสิบห้า สตางค์ส่วนท่านที่บริจาคสัปดาห์นี้นะครับโอ้โหท่านแรกเนี่ยครับคุณสมชายหรือคุณทอม จันทรนะครับอุทิศส่วนกุศลแด่คุณพ่อเสริมคุณแม่กิ่งจันทร สองแสน บาทคุณสมชายเนี่ยมาไกลนะครับมาจากสหรัฐอเมริกาครับปกติอยู่สหรัฐอเมริกาเนี่ยว่าซ่อมรถอยู่นะครับและเงินที่ได้จากการซ่อมรถเนี่ยนะครับ ก็เอามาบริจาค ในครั้งนี้นะครับก้อนใหญ่ที่ได้เนี่ยครับซ่อมรถดาราของปีเตอร์เมนเดอร์ซ่าเขาว่าเป็นคนดังแต่ผมไม่ค่อยรู้จักดาราฝรั่งเนี่ยนะครับดูหน้าในรูปเนี่ยนะครับท่าน ถัดมานะครับคุณชวีวันจงสวัสดิ์ ห้าหมื่น บาท คุณสุธรรมอมรพรเจริญ สี่หมื่น บาทคุณปรินทร์จงสวัสดิ์ หนึ่งหมื่น บาทและผู้ไม่ประสงค์ออกนามอีกสองร้อยห้าสิบแปดท่านเป็นเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่นหกร้อยหกสิบสาม บาท แปดสิบแปด สตางค์ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านนะครับที่ยังร่วมบุญร่วมกุศลกับ มูลนิธิศรีธรรมราชาต่อไปแม้จะมาออกอากาศ ผ่านทางโลกโซเชียลแล้วก็ตามกราบอนุโมทนาทุกท่านครับ